ดดก็สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมอยู่ที่ร้านน้ำอะไรครับเป็นหมุนหมุนเนี่ยโคู้๊ดครับโค้กอู๊ดนะครับขายยังไงครับแก้วละยี่สิบบาทครับแก้วละยี่สิบบาทนะครับตอนนี้ลูกค้าก็แวะมาซื้อไพรนะเพื่อน อร่อยไหมชิมเลยยังไม่ชิมเลยบอกอร่อยแล้วชิมโชว์อ่ะไม่เคยกินอยู่มันอร่อยโออเคคขบุณมากครับผมีน้ำอะไรบ้างครับผมน้ำโค้กครับไปน้ำเขียวครับน้ำแดงขายยังไงครับยาวยี่สิบขายาวยี่สิบมาขายประจำไหมครับที่นี่ครับทุกท่าเลยครับกี่โมงกี่โมงครับ ไปสองเืองพุ่งครับผมไปสองลองพ่นะครับแล้วด้วยยี่สิบน้องมาซื้อประจำไหฮะไม่ไม่ประจำแล้วแตอารมแล้วแารมวันไหนวัหน้าก็ไม่้อง่งเย้นี่ที่านะครับเพื่อนเพื่อนดา <C> ใช้เวลานานไหมครับฝ่ามันจะแข็งครับเนี่ยาานานสักห้าหรือยี่สิบห้าเหรอโอ้เราใส่น้ำแข็งอย่างเดียวหรือว่าต้องใส่อ,อื่นด้วยฮะแข็งกับเกลือครับอ๋อน้ำแข็งกับเกลือนะครับนี่ครับ เกลือเม็ดใช่ไหมครับได้หมดครับเกลือเม็ดก็พปอนได้หมดนะอ๋อได้หมดนะให้มันเค็มอย่างเดียวนะใช่ครับ นี่ตกลงแม่ค้าขายอะไรกันแน่เนี่ยร้านเดียวกันหมดเลยร้านเดียวกันนะได้กันทั้งหมดเลยเรียบร้อยนะฮะโคกวุ้นสำหรับเพื่อ,อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งในช่องอรุณฟูดดี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวเราหลีกทางให้ลูกค้าหน่อยนะขายดีคนระับเพื่อนเพื่อน เอาขายโค้กหน่อยไหมคะอาพี่ซื้อโค้กไลยจ้าสามารถซื้อโค้กได้นะคะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ใช่ไหมอ่านี่คุยกันค่ะอ่านี่พูดดีนะฮะยิ่งดูบ่อยใช่ไหมไม่รู้ว่าพี่ชอบไหนอ่ะหลงฟูดดี้ครับผมตรทาลดอ๋อต้องเคาะด้วยถ้าไม่เคาะมันจะแข็งไหมอ่ะก็แข็งครับแข็งมันทั่วไงอ๋อมันไม่ทั่วนะอ่า แกนตุ่เต็มหม้อต่ยา่ยูนะครับจะเป็นซาลาเางุ่วยเวเรียบร้อยครับผมให้มะพร้าวแท้าตมันอร่อยนะครับจะคอนไหครับก้ยต่ออยู่ด้านนี้เลยครับแกนไน้องมนุ้ี น้องครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับขอบคุณนะครับแม่ค้าครับสวัสดีครับผมจะเป็นขนมปักินไ่เปานะครับก็มีะบยาทานมี่ันนขนปกบีแนาียา อร่อยดิอร่อยเราสักร้อยพี่เลือกได้นะแป้งทอด่ามาให่เร็วอยากขายอยาาขายผลไม้มากมายยังมีอยูนะครับเป็นนอลำยนะครับยังีนะครับจะเป็น้องคนรั้านโคนะครับ

มันก็ดังกันไป <laughs>